พี่น้องสวัสดีวิถีบ้านข้อยนะคะ มื้อนี้ละพามาลงท่งนะคะ ละเก็บผักขะแยงไปแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นวันทำงานนะคะ หาแนวกินเที่ยงเนาะจ้ะ พาไปเก็บผักขะแยง บรรยากาศทุ่งนานะคะ ได้พาไปเบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้องจ้ะ แบตก็ระเบิดแล้ว นี่ อันนี้ผักขะแยง งามๆ เลย อยู่เฮือนก็ปลูกไว้ แต่ว่าได้โอกาสมานาก็เลยเอาอันของธรรมชาตินะจ๊ะ อยู่บ้านก็เอาผักขะแยงอันนานี่แหละไปปลูกไว้นะคะ มีแม่นผักขะแยงพันธุ์ที่เขาขายตามตลาด แต่ว่าเยอะกินอัน เยอะมาเก็บเอาแบบนี้ มันอ่อนๆ สดๆ นะ หลายหลายในยามมันคือว่าแหละ นี่ ให้จักหน่อยกะยามเกี่ยวข้าวแหละพี่น้อง หอมดอกผักขะแยงละเกี่ยวข้าว นี่จ้ะ งาม หอม แม่นเบิดแหละอันในคันนา ยาวไปพู้น ในเฮือนนาก็มีเนาะจ้ะ นี่เราจะพอแล้ว แต่กะละพาไปอันเลาะท่งเนาะจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ผักขะแยงงามๆ เลย นี่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อันสังไพร สองหน่อสุดท้ายของกอ เพราะว่านอกนั้นเพิ่นยาวเบิดแล้วนะคะ หน่อไม้สังไพรอันละ นี่จ้ะ พอแล้วจ้ะ เต็มคุแล้ว อันนี้บรรยากาศทุ่งนานะคะ ข้าวงาม กำลังแตะ <coughs> เขาฮ้องว่ากำลังสองนะคะ กำลังสอง กำลังอันเป็นมะนะคะ กำลังเป็นมะ กำลังออกฮวงเนาะ นี่ ส่วนที่เห็นเป็นเหลืองๆ ตรงนั้นก็คือ เพิ่นเริ่มพร้อมที่จะออกฮวงแล้วนะคะ เพิ่นเป็นข้าวแก่แล้ว นี่จ้ะ บรรยากาศมีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เวลาวันหยุดนะคะ มาท่งมาทามาไฮ่มานาจ้ะพี่น้องจ้ะ ควายอันนี้ ควายแม่นาง มีสองตัว ย่างเอามาคือ ตอดตอดเมื่อน่ะ ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนี่ อีหน้ามึนนะนี่ อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ หน่อไม้สังไพร ได้แล้วสองหน่อ อันนี้คือหน่อที่สาม ไปแกงมื้ออื่นจ้ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ไปหาเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำยานาง น้ำปลาแดก ปลาแดกปลาร้า อันนี้ก็เป็นข้าวเบือตำละลายน้ำมาแล้ว อันนี้ก็ผักขะแยงที่ลงเก็บวานนี้นะคะ อันนี้เป็นเห็ด กะละตำมะฮุ่งพร้อมนะคะ เที่ยงมื้อนี้นะคะ นี่จ้ะ แล้วก็กำลังอบปลาพี่น้อง นี่จ้ะ ก็สุกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอันยังมีแฮมนะคะ แกงกินเที่ยงนะคะ ยุคประหยัดนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สองวิถีบ้านข้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หอมดอกผักกะแยง